สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ ดิฉันนางสาวศินาพรสุขเรื่อยนะคะ เป็นคุณครูที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับงานแนะแนวอาชีพและจัดหางานนะคะ ซึ่งงานแนะแนวของเรานะคะ จะมีบริการให้ความช่วยเหลือ และดูแลนักเรียนนักศึกษาในด้านต่างๆนะคะ อาทิเช่น เรื่องทุนการศึกษา กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ข่าวสารและการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับตำแหน่งงานว่าง บริการให้คำปรึกษาที่งานแนะแนวของเรานะคะ มีคลินิกรับฟังนะคะ เพื่อแก้ปัญหาให้กับนักเรียนนักศึกษาในเรื่องต่างๆนะคะ โดยที่นักเรียนนักศึกษาเข้ามาใช้บริการได้ที่คลินิกให้คำปรึกษาที่วิทยาลัยของเราค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองท่านใดนะคะ ต้องการ ติดตามข้อมูลข่าวสาร การประชาสัมพันธ์สาระดีๆ จากทางงานแนะแนวนะคะ ทุกท่านสามารถติดตามได้ที่เพจ งานแนะแนวอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีค่ะ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 035511355 ต่อ 108 ค่ะ นะคะ ทางงานแนะแนวยินดีให้บริการ ช่วยเหลือในด้านต่างๆ แก่นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ